สามารถจ้างได้ใช่ไหมคะไปด้วยกันได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ออกงานด้วยกันก็ทำงานด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถูกจับตาเป็นพิเศษแบบนี้นี่เกรงๆไหมคะ
เออมีตัวนี้เกรงไหมคะถามตัวนี้เกรงไหมคะ
เกรงไหมคะ
ก็ไม่ชินนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ถึงขนาดแบบเกรงขนาดนั้น
ถามพี่เต๋อแล้วคะเป็นไงบ้างคะเกรงไหมคะวันนี้หรือว่ายังไงครับ feel chill
ครับ ครับ ก็เก่งนิดหน่อยเมื่อยขาหนีบเลยตอนนี้ เก่งนิดนึงครับ
เมื่อกี้แบบหล่อมากเลยนะคะบนเวที
ครับมันคือคอนเซปต์ของงานแหละครับว่าแบบเหมือนแบบเรามา ชิลๆแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือน้องพีคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามเรื่องหัวใจนิดนึงยังเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาบ้างไหมครับทั้งคู่
ก็ตอนนี้ก็ ฮะก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยแบบมีเวลาขนาดนั้นอะไรอะค่ะ ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ
มีแซวหรือปรึกษากันเรื่องหัวใจกันไหมครับเวลามีใครมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องช่วยกันสแกนไหมคะว่าใครเข้ามาต้องมีการเล่าให้ฟังไหมคะ
<laughs> เรื่องหัวใจไม่ได้คุยค่ะ
ไม่ได้คุยไม่น่าจะแซวกันเรื่องนี้มั้งครับผมว่าครับ
สำหรับตัวแบบ
แปลกเหมือนกันนะ
นอกจากงานนี้ยังมีงานติดต่อ
ครับ
มาอีกไหมครับ
ยังมีงานที่ต้องแบบออกคู่กันอีกไหม
ก็จริงๆ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีมาบ้างแต่ว่ายังบางทีเหมือนยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะหลังจากนี้ก็ลองดูอะค่ะ
หรือว่าส่วนใหญ่ทำแต่ขนมหรือเปล่าไม่ค่อยรับอีเวนต์
ด้วยค่ะก็พี่แต่พี่ก็ยังถ่ายละครอยู่ด้วยค่ะ
พี่เต๋อนะคะ เปิดหัวใจตัวเองบ้างไหมคะ
ก็ผมก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ครับก็ตาม feel ตามธรรมชาติครับ
แสดงว่าแฟนคลับก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับใครที่เชียร์คู่นี้อยู่
ครับก็ <laughs> ครับก็ได้ครับได้ครับ
ใช่นะโอเค
คร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ยืน insert หน่อยค่ะ
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงคะตอนนี้
ตื่นเต้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
งงๆแปลกๆไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ตื่นเต้น <laughs> ครับงงๆแปลกๆแต่ก็ดีครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบเหมือนมีอีเวนต์คู่กันมานานมากแล้ว
ตอนเขาติดต่อไปตัดสินใจนานไหมครับ
เขาติดต่อมาทางน้องพีคอะครับแล้วน้องพีคก็มาถามผมอะไรเงี้ย
ตัวน้องพีทรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่เต๋ออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคค่ะ ก็ถามพี่เต๋อแล้วแต่พี่เต๋อโอเคพี่ก็โอเค
เหมือนบนเวทีเมื่อกี้ต้องเป็นแบบอารมณ์แบบว่าคืนดีกันอะไรอย่างงี้มัน feel จริงไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ก็ <laughs> จริงก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
เราต้องแบบดูไปงอ
<laughs> ครับก็เขินๆแปลกๆมันเหมือนไม่ค่อยชินมากกว่าครับ
แล้วจริงๆแล้วเรื่องจริงคืนดีกันไหมคะหรือว่า
เรื่อง
ยังค่ะ
ยังครับยังครับ
เอาถือว่าวันนี้เป็นเรื่องดีคืนดีวันนี้เลยไหมคะ
ก็ยัง
เออ
ยัง
ไม่ค่ะ
ครับ
หลายๆคนก็จับตาเนาะว่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปครั้งนี้
เออลุ้นตลอดเวลาอยากกลับมาคืนดีกัน
ก็คือยัง
อ๋อ
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็ยังเหมือนคุยกันเรื่อยๆเพราะว่าเราทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นห่วงกันเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นไหมครับสำหรับการกลับมาร่วมงานกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็เข้าใจกันอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าสถานะมันไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับคือไม่อยากให้ไปโฟกัสว่าสถานะตอนนี้กลับมาคบกัน return หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือแค่รู้ว่าแบบก็ยังแบบรู้สึกดีๆต่อกัน
แต่คืออย่างเช่นมาออกงานมาทำงานอะไรอย่างงี้ด้วยกันได้ปกติไม่มีอะไรเนาะ
ได้ครับทำได้ปกติ
ได้ค่ะ
ถึงนะวันนี้ยังมีโอกาสไหมคะที่จะกลับมาเหมือนเดิม
เออหลายคนก็รู้เมื่อกี้ข้างล่างเขาเชื่อนะคะว่าคืนดีกันแล้ว
เขาเชื่อ
โอ้ก็
เออ
เป็นงานค่ะ
ครับมันก็คือเป็นการทำงานนะครับมันก็เป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
จริงๆด้วยระยะเวลาผ่านไปตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงตอนนี้มันทำให้ความรู้สึกเราแบบอยากที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งไหมคะ
ก็คุยกันตลอดอยู่แล้ว
ใน
ครับ
หมายถึงคุยในอีกสถานะหนึ่งอะไรเงี้ยเราเอาหัวใจคุยกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ฐานะที่แบบว่าเหมือนเก่าอะไรเงี้ย
อ๋อ คือเหมือนก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือเวลาที่คุยกันมันก็จะมีเรื่องนู่นนี่อัปเดตเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเราก็ไม่ ได้เห็นความจำเป็นว่าเราจะต้องกลับมาคืนดีกันหรือว่ากลับมาคุยกันแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนสิ่งที่เราคุยกันหรือแบบที่เราเข้าใจกันคือมันรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ในส่วนของพี่ละฮะ
ไออย่างเมื่อกี้นะคะพีคแบบตอนที่แบบอยู่ด้วยกันเมื่อกี้มี flashback ภาพเก่าๆไหมคะแบบเอออะไรยังไง
แฟนคลับเข้ากับไม่ค่ะไม่
เหมือนหนังเลย
<laughs> มี flashback เข้ามาไหม
คือพีก็ไม่ได้หายไปไหนจากพี่เต๋อพี่เต๋อ